เที่ยวอังกฤษวันที่สองวันแรกก็แค่แบบว่าสำรวจเมืองแล้วก็ซื้อซิมอุปกรณ์เพื่อทำให้การสื่อสารง่ายขึ้นในต่างประเทศ วันที่สองก็คือเราก็จะเข้าไปเดินในห้างเพื่อดูว่าของที่จะซื้อในตอนวันสุดท้ายมีอะไรบ้าง ก็เริ่มมีแล้วนะคะ บ้านขนมปังขิงเวอร์ชันคริสต์มาสเพราะมันก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว แต่ก่อนคริสต์มาสจะมาเยือนก็จะมีวันฮาโลวีนมาเยือนก่อน ดูดีก็จะมีของพวกขนมในวันฮาโลวีนหน้าตาน่ารักมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตไม้กายสิทธิ์ก็มาด้วย ค่ะที่ซอก็มีแนมแล้วก็มีเรื่องบิชเจอร์ตันซึ่งได้ข่าวว่าเรื่องนี้สนุกมากเลยแต่ยังไม่เคยดู อุปกรณ์ครีมอาบน้ำก็มานะจะบอกว่ากลิ่นโคตรแรงมากคือมันหอมแต่ว่าคนที่ sensitive อาจจะรู้สึกว่ากลิ่นแรงมากจริงๆแหละ ดูดีแม้แต่ไอ้บาสบอลฮาโลวีนก็มาน่ารักมากเลย แล้วเราก็ได้กลับมาเจอกับนมโปรดที่ชอบกินเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน ดีใจจังเลยที่ได้เจออีกครั้ง จะบอกว่าที่อังกฤษอะพวกนมเนยอะมันจะอร่อยมาก คือรสชาติจะเข้มข้นกว่ากว่าชาวบ้าน และพระผู้ปกครองของเราบอกว่าร้านป๊อปอายเนี่ยคือร้านฟาสต์ฟู้ดที่โคตรอร่อยมาก ก็เลยมาลองกินดูหน่อย ก็ได้สั่งเป็นเบอร์เกอร์ hot honey จ้า แล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงบอกกันว่าอร่อยนักหนาก็เพราะว่ามันอร่อยจริงแหละ และเบอร์เกอร์ต่างประเทศอะคือเขาจะใช้ผักดองเป็นส่วนประกอบซะส่วนใหญ่นะ จะไม่ใช้ผักแห้งๆแบบผักสลัดบ้านเรา และระหว่างเดินเที่ยวรอบเมืองก็ได้ไปเจอกับพิพิธภัณฑ์แบบเข้าฟรีจ้า จะบอกว่าโคตรดีเลยเพราะว่ามันไม่ต้องเสียตังค์ พวกอุปกรณ์อาวุธแบบโบราณก็ก็ได้ถูกเอามาจากที่นี่เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นนักล่าอสูรเวอร์ชั่นต่างประเทศ ก็มีหลากหลายโซนหลากหลายแบบให้ให้ดูได้อย่างตามสบาย และอันนี้ก็คือภาพคนเล่นเทนนิสแบบในสมัยก่อนนู่น เนี่ยคือไม้เทนนิสในแบบรุ่นก่อน และชุดที่เขาเอาไว้แข่ง และช่วงที่เราไปมันจะมีจัดแบบโซนพิเศษก็คือเกี่ยวกับพวกโอลิมปิกในปารีสในแบบสมัยก่อน และที่นี่ก็จะแบบว่ามี signature อันนึงที่เขาเรียกว่าปีศาจกินกาลเวลานี่แหละ และก่อนกลับก็บังเอิญได้เจอบราวนี่หน้าตาน่ากินก็คือเป็นไส้ราสเบอร์รี่ก็เลยจัดมาสิคะ พอกินเข้าไป อือหือ หวานเปรี้ยวชิบหาย แต่มันอร่อยอยู่นะว่าไม่ได้ แน่นอนว่าเราก็จะต้องดับด้วยความขมของชา ชานมที่เราไม่ใส่น้ำตาลเลย ก็จบกับวันที่สองไปแล้ว แล้วมาดูวันที่สามกันว่าเราจะเจออะไร เจอกัน